ล่าสุดครับผอ.โรงเรียนก็ออกมาขอโทษแล้วนะครับกรณีให้นักเรียนชั้นป หก ไปเชิญธงชาตินะฮะขณะที่ฝนกำลังตกลงมาอย่างหนักใครเห็นคลิปก็กลัวน้องๆจะถูกฟ้าผ่าบ้างละจะเปียกฝนกลัวว่าจะเป็นหวัดเป็นไข้บ้างละนะครับซึ่งผอ.โรงเรียนก็ยอมรับว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะครับผอ.โรงเรียนครับได้ออกมาโพสต์ชี้แจงระบุครับว่าจากคลิปเหตุการณ์ที่ดิฉันให้นักเรียนชั้นประถมสามคนเนี่ยนะครับไปเชิญธงขณะฝนตกซึ่งกลายเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้วันนี้ดิฉันได้เข้าไปพบผู้ปกครองของนักเรียนทั้งสามและกล่าวขอโทษอย่างจริงใจนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นครับเป็นวันเปิดภาคเรียนวันแรกดิฉันอยากให้ทุกอย่างออกมาเรียบร้อยจึงตัดสินใจให้นักเรียนออกไปเชิญธงแม้จะมีภารโรงครับไปกางร่มให้นักเรียนสามคันและนักเรียนก็อยู่ในสายตาผอ.ตลอดแต่นั่นเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากๆดิฉันเสียใจและน้อมรับผิดทุกประการสุดท้ายต้องขอโทษทางเด็กนักเรียนผู้ปกครองขอโทษคณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่านที่ทำให้โรงเรียนนั้นเสียชื่อเสียงขออภัยเป็นอย่างสูงครับสุดท้ายผอ.ก็ออกมาขอโทษแล้วนะครับท่ามกลางคอมเมนต์มากมายจากประชาชนที่เห็นคลิปนี่แหละนะครับครับก็ขอให้เหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนนะครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดครับในโรงเรียนนอกเหนือจากการอบรมสั่งสอนเด็กนักเรียนแล้วก็คือความปลอดภัยของน้องๆนี่แหละนะครับที่ต้องได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากคนที่ได้ชื่อว่าครูครับ